สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนของวันอังคารค่ะ วันอังคารนี้เนี่ยนะคะ มีเรื่องราวหลากหลายที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ พบกับคุณสุตาและดิฉันนทิพย์ระดาค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยไปดูภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้กันก่อนนะคะปิดไปเนี่ยก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณกว่า
อืม ใช่ค่ะ
ห้า จุดด้วยกันนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า จุด แน่นอนว่าหลายๆปัจจัยนะคะ ที่เรายังคงต้องติดตามกันต่อบอนด์ยิลด์ที่ปรับขึ้นมาประมาณอยู่ในอัตราที่
ค่ะ อืม
หนึ่งจุดเจ็ด โดยประมาณกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนหรือว่าเรื่องของการที่นักลงทุนเนี่ยเขาต้องจับตามองว่าจะปรับพอร์ตกันยังไงดีด้วย
อา ค่ะ ค่ะ อ่า ช่วงนี้นะคะ พอบอนด์ยิลด์ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่านะคะ ส่งผลทำให้ความน่าสนใจในตลาดหุ้นไทยก็ลดน้อยลงนะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามาทำให้นักลงทุนอาจจะขาดความเชื่อมั่น ก่อนหน้านี้เรามีการรายงานนะคะ ว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เนี่ยนะคะ มีการเทขายหุ้นแบบ block trade ออกมา มูลค่านี่เป็นหมื่นล้านเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็มีการไปล้วงนะคะ ความลับหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ ในการขายครั้งนี้มา
อืม
วันนี้ก็เลยเอามารายงานฝากกัน
ใช่ เพราะว่าถ้าติดตามกันจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้ว
อืม ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ และมาวันนี้ค่ะ จากการขายมูลค่ามหาศาลดังกล่าวนะคะ สาเหตุสืบเนื่องมาจากกองทุนนะคะ หรือว่าตัวบริษัทที่ใช้ชื่อว่า Archegos นะคะ ซึ่ง Archegos นี้นะคะ เป็นของนายบิลหวางค่ะ นายบิลหวางนั้นเขามีการเก็งกำไรในราคาหุ้นนะคะ ปรากฏว่าเขาใช้รูปแบบของ block trade ก็คือสามารถที่จะเก็งกำไรได้มากกว่าเงินที่มี ราคาหุ้นเนี่ยปรากฏว่าเขามันไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างที่เขาคาดการเอาไว้ ราคาหุ้นกลับปรับตัวลดลงนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุของการขาดทุนมหาศาล และบริษัทต่างๆที่เป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่นะคะ ที่ดูแล position นี้อยู่ ก็เลยต้องมีการบังคับขายนะคะ มูลค่าหุ้นออกมาค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวละค่ะ โดยมูลค่าดังกล่าวนี้นะคะ มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะทำให้ธนาคารระดับโลกนั้นสูงสูญเงินนะคะ กว่า หนึ่งจุดแปดหก แสนล้านบาทค่ะโดยเป็นการรายงานข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์ที่ระบุถึงมูลค่าอันมหาศาลนี้กว่า หกพัน ล้านดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเทียบกับณปัจจุบันที่ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก แสนล้านบาท ธนาคารระดับโลกนะคะ อาจจะสูญเสียนะคะ กรณีที่ Archegos Capital Management ซึ่งเป็น Hedge Fund ในสหรัฐ ประสบกับภาวะขาดทุนอย่างหนักจากการลงทุนในหุ้น และไม่สามารถเพิ่มหลักประกันการกู้ยืมได้ หลังจากที่เข้าลงทุนในหุ้นในประเทศต่างๆนะคะ โดยกู้เงินในรูปแบบ Margin Loan อย่างทางด้านของ Credit Suisse Nomura Goldman Sachs นะคะ ล้วนแล้วแต่ได้รับผลขาดทุนค่ะ ธนาคารเจ้าหนี้จึงเรียกให้ Archegos นะคะ วางเงินประกันเพิ่มขึ้น แต่ทางบริษัทผิดนัดชำระหนี้ทำให้ถูก Force Sale หรือว่าบังคับขายหุ้นออกมานะคะยกตัวอย่างกรณีของโนมูระเองนะคะ บอกว่า บริษัทของโนมูระในสหรัฐ มีแนวโน้มขาดทุนสูงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ ในขณะที่เครดิตสวิสเองระบุบอกว่าผลประกอบการไตรมาสแรกของธนาคาร อาจได้รับผลกระทบอย่างหนักจากกรณีดังกล่าวค่ะ เช่นเดียวกันกับ Goldman Sachs นะคะ ที่จำเป็นต้องเทขายหุ้นล็อตใหญ่กว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ในการซื้อขายแบบ block trade นะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยตัวหุ้นอย่างเช่นไปตู้เทนเซ็นวิปช็อปโฮลดิ้งนะคะ หรือแม้กระทั่ง Viacom ซี บี เอส Incorporated นะคะ แล้วก็ Discovery Incorporated และอีกหลากหลายบริษัทค่ะ ที่คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า สามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ค่ะ
ถือว่าเกิดความผันผวนกับตลาดการเงินเลยนะ โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหลาย ๆ ตัวของจีนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องของการที่มีเรือเนี่ยไปขวางที่คลองสุเอซที่ตอนนี้เก็บกู้กันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
ไม่ได้ขวางทางอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็จะยังส่งผลต่อไปอีกหลายเดือนเลยทีเดียว เพราะว่าหลังจากที่เคลียร์พื้นที่ได้แล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าการที่เรือจำนวนมากนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ลำเนี่ยที่เขาไม่สามารถขนส่งสินค้ากันได้ตามปกติก่อนหน้านี้ก็ทำให้หลาย ๆ ฝ่ายเขาคาดการณ์ว่าใช้เวลาอีกหลายเดือนเลยนะคะ กว่าที่ทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะโดยกัปตันแอนดรูคินเซ่ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายดูแลด้านความเสี่ยงของบริษัท Allianz ก็เปิดเผยนะคะว่าแม้ว่าเรือ Ever Given เนี่ยสามารถหลุดจากการเกยตื้น แล้วก็กลับมาลอยบนพื้นน้ำของคลองสุเอซได้อีกครั้ง แต่ว่าผลกระทบจากการที่เรือลำนี้ไปกีดขวางเส้นทางสัญจรในคลองสุเอซนานเกือบหนึ่งสัปดาห์จะดำเนินต่อไปอีกหลายเดือนข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ชิปขาดแคลนให้เลวร้ายยิ่งขึ้น คือเขาประเมินตัวเลขว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่เรือไปขวางคลองแบบนี้เนี่ยเสียหายวันหนึ่งกว่า สามแสนล้านบาทเลยทีเดียวโดยเรือที่ติดค้างอยู่ในคลองสุเอซก็จะมีทั้งเรือที่บรรทุกสินค้าเต็มลำค่ะ และเรือขนตู้คอนเทนเนอร์เปล่าที่จะเดินทางไปรับสินค้า แต่ด้วยความล่าช้าที่เกิดขึ้น เนื่องจากเหตุการณ์เรือยักษ์ขวางคลองอยู่นั้น ก็ทำให้การเดินทางล่าช้าออกไป และปริมาณเรือจะพุ่งขึ้นนะคะที่ท่าเรือต่างๆ สะสมกันไปนะคะ พอเรือเดินทางมาถึง ซึ่งนายโอซามาราบี หัวหน้าฝ่ายกำกับดูแลคลองสุเอซของอียิปต์บอกว่ามีเรืออย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสาม ลำ จากกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ลำที่ลอยลำรอการสัญจรอยู่ แม้ว่าจะสามารถแล่นข้ามคลองสุเอซได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ก็จะยังปรากฏให้เห็นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ และอาจจะยิ่งเร่งให้เกิดภาวะขาดแคลนชิปที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ทั่วโลก และส่งผลกระทบต่อการผลิตเป็นวงกว้างด้วย ตั้งแต่การผลิตวิดีโอเกมไปจนถึงรถยนต์ค่ะ สำหรับคลองสุเอซเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลกเลยนะคะ ขณะที่วารสาร Lloyd's List ประมาณการว่ามูลค่าสินค้าบนเรือที่แล่นผ่านคลองแห่งนี้ อย่างที่บอกว่าอยู่ในระดับสูงนะคะ กว่า เก้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อวันนะคะ หรือคิดเป็นรายชั่วโมงเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ต่อชั่วโมงเลยค่ะ
เบื้องต้นนี้ก็คาดการณ์นะคะว่าน่าจะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มเดินเรือแต่ปรากฏว่าหุ้นในกลุ่มเดินเรือของบ้านเราเนี่ยมันเร่งตัวนะคะ
อืม
แล้วก็เก็งกำไรมาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
มาวันนี้นะคะก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ด้วยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของการติดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกานะคะ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเร่งตัวมากขึ้น ถึงแม้ว่าทางด้านของภาครัฐพยายามที่จะฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงกันนะคะ ทางด้านของนายโจไบเดนระบุบอกว่าถ้ามีความจำเป็นต้องปิดรัฐอีก ก็อาจจะต้องมีการบังคับใช้มาตรการดังกล่าวละค่ะ โดยทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้เรียกร้องให้รัฐต่างๆ พยายามระงับการกลับมาเปิดเมืองอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับสูงนั้นได้ได้เตือนถึงโอกาสความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นท่ามกลางยอดผู้ติดเชื้อที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะโดยที่ณปัจจุบันเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในสหรัฐสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งทางด้านของนายโจไบเดนระบุว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันจะมีศูนย์ฉีดวัคซีนภายในรัศมี แปด กิโลเมตรจากบ้านของพวกเขา และเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยนะคะ ทุกๆคนก็จะได้รับการฉีดวัคซีนค่ะในขณะที่ฝ่ายบริหารของนายโจไบเดนเองกำลังเร่งเพิ่มการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนนะคะโดยทางด้านของนายโจไบเดนระบุบอกว่าขอย้ำเลยถึงการเรียกร้องต่อผู้ว่าการรัฐ นายกเทศมนตรีและผู้นำท้องถิ่นทุกคน ให้ยังคงมาตรการสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้ เรายังคงเผชิญกับสงครามไวรัสมรณะนี้ และกำลังพยายามเสริมการป้องกันของเรา แต่เรายังห่างไกลจากชัยชนะในสงครามนี้นะคะเมื่อมีการสอบถามว่าแล้วรัฐต่างๆเนี่ยควรยุติความพยายามในการกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งหรือไม่ นายโจไบเดนบอกว่าสมเหตุสมผลควรที่จะทำอย่างนั้นนะคะ ส่วนทางด้านของดอกเตอร์โรเชล วาเรนสกี้ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐระบุว่าการระบาดในสหรัฐนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับในยุโรปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี อิตาลี และก็ฝรั่งเศส ที่ตอนนี้พบยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ค่ะแม้ว่าการฉีดวัคซีนของสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะทำได้เร็วทำได้มากแต่ว่าปัญหาหนึ่งของเขาคือเหมือนคนเนี่ยเริ่มค่อยๆผ่อนคลายไม่ค่อยสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ยิ่งมีการไปเที่ยวกันอย่างไปตามชายหาดแล้วคนเยอะๆไม่สวมหน้ากากอนามัยก็เลยทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะมาดูภาพรวมเศรษฐกิจกันหน่อยที่มีมุมมองจากทางผู้ว่าการธนาคารของญี่ปุ่นนะคะเขามองว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจผ่านจุดที่วิกฤตหรือว่าต่ำสุดไปแล้วนะคะแล้วก็กำลังทยอยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นทั้งญี่ปุ่นเองรวมถึงประเทศต่างๆทั่วโลกอีกด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันว่านโยบายต่างๆที่จะใช้หลังจากนี้นะคะก็จะมีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์และจะผ่อนคลายนโยบายการเงินได้นะคะต่อไปถ้าเกิดว่ามองว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะคะโดยนายฮารุฮิโกะคุโรดะผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เปิดเผยว่าเศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจญี่ปุ่นเผชิญกับภาวะตกต่ำสุดไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเริ่มฟื้นตัวจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า แรงหนุนเนี่ยมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเชิงรุกที่มีการบังคับใช้อย่างรวดเร็ว แต่ว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ค่ะที่แนวโน้มเศรษฐกิจและราคาจะพลิกกลับสู่แดนลบ ซึ่งธนาคารกลางญี่ปุ่นพร้อมที่จะผ่อนคลายนโยบายการเงินโดยไม่ลังเลถ้าหากจำเป็น แล้วก็จะยังคงจับตาสถานการณ์การแพร่ระบาดต่อไปด้วยนะคะ นายคุโรดะบอกว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกำลังฟื้นตัวขึ้น และทางธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะยืนยันว่าจะให้การสนับสนุนเศรษฐกิจผ่านการใช้นโยบายผ่อนคลายการเงินแบบพิเศษ เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศสามารถปรับตัวกับโลกยุคหลังโควิดได้ พร้อมกับเรียกร้องไปยังสถาบันการเงินให้คำนึงถึงความเสี่ยงเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ ก่อนที่จะตัดสินใจขยายการปล่อยเงินกู้และการลงทุน
ถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ หลากหลายประเทศพยายามที่จะกลับมาเปิดเมืองอีกครั้ง ให้ประชาชนสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นกลับมาฟื้นตัวนะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเช่นเดียวกับประเทศไทยแหละค่ะ เริ่มนะคะ มีธีมเรื่องของการเปิดเมืองนะคะ ก็ส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนนั้นค่อนข้างสดใสเลยทีเดียว จอจะแตะ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ สูงระดับนี้จะน่ากังวลใจหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ มาในช่วงนี้นะคะ ไปวางแผนและก็กำหนดการกลยุทธ์ในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันนะคะ พูดคุยกับคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ต้นคะดูวันนี้เนี่ยการเทรดของตลาดหุ้นเราหลายๆจังหวะนี่เกือบไปแตะ พันหกร้อย แล้วนะคะ แต่ว่าก็มีแรงขายทำกำไรออกมาตลอดเลยทำให้ไม่ถึงสักที
อืม
ประเมินยังไงคะ
ค่ะ
ปัจจัยอะไรที่อาจจะทำให้เราไปถึง พันหกร้อย ได้ หรือว่ามีปัจจัยอะไรที่นักลงทุนต้องจับตามองเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้บ้าง
ฮะก็ถ้าเราดูเฉพาะ Set Index นะครับ หรือว่า Index ของต่างประเทศเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับ จะสังเกตว่า หุ้นเริ่มมีการ rotate แล้วก็มีการโยกย้ายการลงทุนแล้วก็ขึ้นเฉพาะเฉพาะกลุ่มเฉพาะตัวมากกว่า
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะถ้าดูวันนี้ ตัวที่ขึ้นเยอะๆหน่อยก็มีไม่กี่ตัวนะครับ อย่างเช่น ตัวคอมเซเว่น นะครับ หรือว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างหลายๆตัวที่ปรับตัวขึ้นมาแต่ว่า บางกลุ่มกลับปรับลดลงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มพลังงานนะครับ ที่วันนี้ลงมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มพลังงานก็ อาจจะไม่ค่อยได้มีประเด็นในเชิงบวกลบมากนักนะครับ ก็คือเรื่องของ เรือนะครับที่ไปโดนขวางขวางคลองที่คลองสุเอซนะครับจริงแล้วราคาน้ำมันก็น่าจะปรับตัวขึ้น แต่ทุกคนก็ติดตามในการประชุมของกลุ่ม โอเปก Plus นะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับก็คิดว่าในเรื่องของทางตัวซาอุดิอาระเบีย ก็คงต้องดูว่าจะมีการลดกำลังการผลิตต่อเนื่องหรือเปล่าซึ่งก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าณวันนี้สังเกตว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจต่างประเทศนะครับนั่นคือสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity ราคาหุ้นจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับก็จะขึ้นเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศหรือว่า domestic play นะครับจะสังเกตไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับประเทศในฝั่งของอเมริกาก็มีทิศทางที่คล้ายๆกันก็คือช่วงนี้นักลงทุนสถาบันเนี่ยค่อนข้างจะมีการปรับพอร์ต นะครับถึงแม้ว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะวันศุกร์ ที่มี hedge fund เจ้าหนึ่งนะครับก็คือ Archegos นะครับของทาง
ค่ะ
อเมริกาที่โดน force sell นะครับหรือว่าตัว call margin ทำให้ตัวราคาหุ้นทั้งตัวที่เขาโดน force เองแล้วก็ตัวในกลุ่มธนาคารที่มีการปล่อยกู้ ก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับแต่ว่าหุ้นบางกลุ่มบางตัวก็วิ่งสวนขึ้นมาทำให้ ถ้าสังเกตเมื่อวานดาวโจนส์ก็บวกขึ้น เก้าสิบแปด จุด แต่ เอส แอนด์ พี กับ NASDAQ ก็ปรับตัวลดลงแต่ของไทยก็เช่นเดียวกันที่ความแข็งแรงที่ค่อนข้างเห็นชัดก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจประเทศไทยนะครับไม่ได้บอกว่าดีนะคือไตรมาสหนึ่งยังดูแย่อยู่นะครับแต่ทุกคนเริ่มเห็นในเรื่องของการที่เกิด reopening play ก็คือการที่โควิด สิบเก้า ในโลกแล้วก็ในประเทศไทยที่จะเริ่มลดลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการท่องเที่ยว ที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทยในอนาคตนะครับทำให้มีการคาดหมายว่า จี ดี พี ไทยในไตรมาสสองและก็ไตรมาสสามน่าจะมีการเติบโตที่ดีนะครับรวมไปถึงถ้าดูในขนาดนี้คือ real interest rate นะครับก็คือเอา ดอกเบี้ยนะครับนโยบายลบด้วยอัตราเงินเฟ้อนะครับปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ย มีไม่กี่ประเทศนะครับที่บวกอยู่นะครับประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับทำให้โอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยของประเทศไทยเนี่ยอาจจะดูน้อยลงนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของหุ้นนะครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ของไทยก็คือเรื่องของการกระตุ้นของภาคการบริโภคนะครับทั้งก็เรื่องของเราชนะ นะครับคนละครึ่งหรือต่างๆเนี่ยก็มีมาตรการกระตุ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันตอนนี้ก็คือมาลุ้นกันในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือแม้แต่การลงทุนภาครัฐนะครับจะสังเกตว่าการทยอย การลงทุนของการ ประมูลงานนะครับประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยก็ช่วยทำให้กลุ่มวัสดุก่อสร้างกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนั้นปรับตัวขึ้นมานะครับก็แสดงว่าณวันนี้นะครับหุ้นไทยที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยคงเป็นเพราะในเรื่องของ ความแข็งแรงของไทยที่เริ่มดูดีขึ้นนะครับเรื่องของการการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะครับก็คาดว่าอินเด็กซ์น่าจะปรับตัวได้นะครับแต่ว่าคงต้องดูหลังวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมคือวันพรุ่งนี้นะโดยเฉพาะเริ่มนับหนึ่งเมษายน ก็คือการจบในเรื่องของตัวไตรมาสที่หนึ่งนะครับหลังจากที่หลายๆหลายๆประเทศนะหรือแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยมีการปรับ position ใหม่นะครับแล้วก็คิดว่าหนึ่งเมษายนดูว่าจะมีการปรับพอร์ตมาต่อเนื่องอย่างไรบ้างนะครับงั้นณวันนี้ก็คือว่า index ผมมองว่าจะเป็นการแกว่งในเชิงขาขึ้นนะครับแต่ว่าเดือนเมษายนเป็นต้นไปคงต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็คือมีโอกาสปรับฐานพอสมควรเหมือนกันนะคะ จังหวะแบบนี้เรามองกรอบดัชนีข้ามไปเลยสำหรับไตรมาสที่สองนี้เนี่ยนะคะ ประเมินกรอบไว้สักเท่าไหร่และจะแนะนำกลยุทธ์การลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงดีคะ
ครับผมถ้ากว้างนิดนึงได้คุณแทนถามว่าไตรมาสที่สองเป็นยังไงนะครับผมก็มองว่าถ้าเราดูในเรื่องของตัว
ค่ะ
earning yield นะครับก็คือ earning yield spread นะครับก็คือถ้าเราดูประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ index อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้า สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ earning yield gap เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งหกสองศูนย์ อันนี้คือกรอบกว้างเลยนะครับทั้งหนึ่งไตรมาสเลยคือ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแต่กรอบแคบนะครับผมก็เชื่อว่าในช่วงของเดือนหน้านะครับผมคิดว่าในการเกิด take profit เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทั้งโลกนะครับไม่ใช่เพราะเพราะประเทศไทยอย่างเดียวผมก็มองว่า หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยน่าจะผ่านลำบากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาที่ตรงเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนั่นคือหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับตรงนั้นจะเป็นแนวรับค่อนข้างใหญ่นะครับก็เชื่อว่าหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับจะเทรดที่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดครับ
ค่ะ อย่างที่พี่ต้นบอกว่านักลงทุนก็ดูเรื่องของการประชุม โอเปก ที่จะมีขึ้น หนึ่ง เมษายนนี้ เพราะฉะนั้นคำแนะนำเป็นพิเศษสำหรับการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานในช่วงนี้เป็นยังไงคะ
คือถ้ามองในกลุ่มพลังงานนะครับผมมองว่าใช้คำพูดสั้นๆเลยคือลดพอร์ตนะครับของผมเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือภาพของตัว อี ที เอฟ นะครับในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะสาย commodity ทุกสายเนี่ยมีทิศทางที่ปรับลงแล้วนะครับทั้งในเรื่องของตัว โลหะอุตสาหกรรมนะครับสินค้าเกษตรนะครับแล้วล่าสุดก็คือสายพลังงานนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ ตัวค่าระวางเรือนะครับที่ยังไม่ได้ปรับตัวลดลงนะครับหรือแม้แต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากเตือนนักลงทุนก็คือเรื่องของ อี ที เอฟ ที่ไปลงทุนในหุ้นกัญชานะครับที่ลงทุนที่ทำธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับกัญชาเนี่ย อี ที เอฟ ในต่างประเทศลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับงั้นก็เลยมองว่าในสายที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่านะครับที่จะเข้าไปซื้อเพิ่มนะครับแต่สั้นๆกลุ่ม น้ำมันนะครับอาจจะมีการ rebound ของ นะครับของกลุ่ม โอเปก ได้นะครับแต่ผมขอว่าเน้นคำว่าสั้นๆนะครับถ้ามีการ rebound ขึ้นไปน่าจะหาจังหวะทำกำไรมากกว่านะครับผมไม่ชอบหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศนะครับที่ก็คือง่ายๆคือว่าดูว่ารัฐบาลจะกระตุ้นตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละนะครับซึ่งถ้าดูในภาพของการกระตุ้นอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของการลงทุนภาครัฐที่เมื่อกี้บอกไปแต่สังเกตว่าวันนี้พอขึ้นมาวันอย่างเช่นวันนี้นะครับรถรฟทรถไฟไทยนะครับที่มีการเซ็นสามสัญญาในรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รถไฟความเร็วสูงทุกทีนะไทยแล้วก็จีนเนี่ยปรากฏว่าหุ้นนวรัตน์ ไอ ที ดี ยูนิคปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรง
อา
นะครับแต่ผมไม่บอกว่าอาจจะซื้อตัวนี้นะเพราะว่าราคาควรที่ขึ้นค่อนข้างแรงอาจจะไปซื้อกลุ่มรับเหมาก่อสร้างตัวใหญ่อื่นเช่นสเตคอนหรือว่าตัวชอการช่างหรือแม้แต่กลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับผมก็เชื่อว่าได้ปรับตัวขึ้นได้ดีอย่างเช่นปูนซีเมนต์ไทยนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของกลุ่มตัวทัสโก้นะครับยางมะตอยนะครับมันก็ธีมเดือนนี้หนึ่งเดือนข้างหน้านะครับผมมองว่ากลุ่มวัสดุก่อสร้างและเหมาก่อสร้างเนี่ยจะเป็นธีมหลักที่น่าสนใจหรือถ้าเป็นธีมรองนะครับตอนนี้ผมมองเป็นธีมรองแล้วในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับก่อนหน้านี้จะไปชอบตัวโรงแรมมากกว่านะครับแต่ว่าณวันนี้เดือนนี้นะครับผมกลับมาชอบหุ้นในกลุ่มห้างสรรพสินค้ามากกว่านะครับหรือเป็นหุ้นกลุ่มค้าปลีกอย่างเช่น
ค่ะ
ซี พี โอ เอ็ม บี เค นะครับหรือว่าตัว ซี อาร์ ซี เป็นต้นนะครับก็สองธีมหลักในช่วงของต่อจากนี้ไปครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ต้นคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ธีมการลงทุนที่หลากหลายเลยนะคะ แล้วก็หลายๆตัวยังเป็นหุ้น laggard นะคะ แล้วราคาไม่ค่อยขยับด้วย
อืม
อ่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีธีมการลงทุนมาฝากกันค่ะ ใครอยากจัดพอร์ตการลงทุนรวมนะคะ หรือแม้กระทั่งอยากจะอัปเดตความรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ถ้าจะมองว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกกำลังค่อยๆฟื้นตัวกลับเข้ามาแล้ว มองอีกมุมหนึ่งคือเป็นโอกาสเลยนะ
ค่ะ
ใครที่กำลังอยากจะลงทุนส่วนไหนใดๆเพิ่มเติมเนี่ยความรู้ข้อมูลที่จำเป็นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องตามหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อา ค่ะ อา
และล่าสุดนี้เรามีงานสัมมนาดีๆที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่สนใจในสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะคริปโตต่างๆเนี่ยบางคนอาจจะมีพื้นฐานมากบ้างน้อยมากแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะให้มาฟังสัมมนางานนี้นะคะที่จะได้รับประโยชน์กันไปเต็มๆแน่นอนโดยทางการเงินธนาคารนะคะขอเชิญชม Live Seminar นะคะเป็นการเปิดโลกสินทรัพย์ดิจิทัล How to Win the Game of Crypto ค่ะเจาะลึกเลยนะคะกับสุดยอดกูรูค่ะทั้งคุณจิรายุสทรัพย์ศรีโสภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ Bitkub Capital Group Holding ค่ะคุณปรมินทร์อินโสมผู้ก่อตั้งและกรรมการบริษัท Star Corporation จำกัด และคุณวิสิทธิ์องค์พิพัฒนกุลกรรมการผู้จัดการบล.ทรินิตี้จำกัดนะคะก็จะมีขึ้นค่ะในวันพรุ่งนี้แล้ว สิบโมงนะคะเป็นต้นไปค่ะสามารถรับชมพร้อมกันฟรีได้ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live การเงินธนาคาร Facebook Live Money and Banking Channel และ YouTube Channel Money and Banking Channel นะคะเข้าไป Subscribe กันไว้ก่อนล่วงหน้าได้เลย
อา ใช่ค่ะ พอถึงเวลานะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ ทั้งกดไลค์ กด Subscribe กด Follow นะคะ ทั้งแฟนเพจ Facebook ของการเงินธนาคาร Money and Banking Channel และก็ YouTube ด้วยนะคะส่วนท่านใดค่ะที่สนใจเรื่องราวของการลงทุน
ค่ะ
วันนี้ต้องมาอัปเดตกันหน่อยนะคะ อีกหนึ่งกองทุนที่เป็นธีมที่น่าสนใจนั่นก็คือ อี เอส จี ที่ใส่ใจในเรื่องของธรรมาภิบาลสังคมและก็สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะเขามีการจัดอันดับค่ะ ห้า อันดับแรกนะคะที่ได้รับผลตอบแทนสูงๆมาฝากกันนะคะ เป็นการจัดอันดับโดยทางด้านของ Morningstar ค่ะ ที่ระบุถึงเทรนด์การลงทุนอย่างยั่งยืนหรือว่า Sustainability Investment เป็นสิ่งที่ได้รับความสนใจนะคะจากนักลงทุนต่างประเทศทั้งในไทย และก็นักลงทุนต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นเทรนด์การลงทุนที่มาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยใช้เครื่องมือของ Morningstar Sustainability Rating Rating ดีสุดก็คือ ห้า Glove นะคะ กองทุน อี เอส จี ที่สามารถทำผลตอบแทนสูงสุด ห้า อันดับแรก ณ วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา นั่นก็คือกองทุนเปิด K Positive Change หุ้นทุน A ชนิดสะสมมูลค่าหรือว่า K Change นะคะ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี Year to date เนี่ยติดลบ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กองทุนเปิดธนาชาติ Global Energy Fund ค่ะ T Global Energy นะคะ แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ Year to date ติดลบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กองทุนเปิด Tisco อี เอส จี เพื่อสังคมค่ะ เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี และผลตอบแทน Year to date อยู่ที่ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ กองทุนเปิด Tisco อี เอส จี เพื่อสังคมชนิดจ่ายเงินปันผลนะคะ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน Year to date อยู่ที่ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ ห้า คือกองทุนเปิดกรุงศรี Asian Equity เอช เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เป็นผลตอบแทนย้อนหลังอยู่ที่ หกสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลตอบแทน Year to date อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งการลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันที่มองหาโอกาสในการทำกำไรนะคะ
ค่ะ
ก็มีการแนะนำค่ะ กองทุนดีๆนะคะ
อืม
จากทาง บี แคป นะคะ โดยทางบลจ.บางกอกแคปิตอลหรือว่า
ค่ะ
บี แคป ค่ะ ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกในปีนี้ที่มีแนวโน้มกลับมาเติบโตใกล้เคียงระดับการก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากการที่เราเริ่มเห็นวัคซีนเนี่ยทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ไทยเราเองก็มาอย่างต่อเนื่อง รวมอีกถึงในอีกหลายๆประเทศด้วยค่ะ ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและความมั่นใจของผู้บริโภคเริ่มกลับมาอย่างเต็มที่ ส่งผลดีเลยนะคะ ต่อกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่จะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ เนื่องจากไปดูกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ถือว่าปีที่แล้วเป็นกลุ่มที่ละกาดอยู่นะคะ ปีนี้ก็เลยถือเป็นจังหวะที่ดีค่ะในการเข้าไปลงทุน กองทุนที่ลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งก็คือกองทุนเปิด บี แคป Global Property and Infrastructure Flex นะคะ หรือ บี แคป จี Prop นะคะ เป็นกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้จากค่าเช่าที่สม่ำเสมอ โดยมีการกระจายการลงทุนใน REITs Property Fund แล้วก็ Infrastructure Fund ทั่วโลกเลยค่ะ เพื่อสร้างโอกาสในการได้รับผลตอบแทนจากสินทรัพย์หลากหลายประเภท และกระจายความเสี่ยงไปในตัวด้วยสำหรับกองทุนเปิด บี แคป Global Property and Infrastructure Flex นี้นะคะ ตั้งแต่จัดตั้งกองเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นธีมการลงทุนที่หลากหลายที่นำมาอัปเดตฝากกันนะคะในภาวะการลงทุนเช่นนี้อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้มีภาพนะคะสะท้อนกับหลากหลายธุรกิจนะคะเพื่อที่จะทำให้พอร์ตแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่มาอัปเดตฝากกันละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ